โคกหนองนาพช พ่อสมบัติ ค่ะ มื้อนี้เฮากะมา วัดแปลงของพ่อสมบัติภูถูกใจเนาะค่ะ ที่ บ้านหนองไอฮี่ค่ะ หมู่ 11ค่ะ ตอนนี้เพื่อนๆกำลังสิแต่งสาวัดสาค่ะ ค่ะมาเบิ่งกันเลยค่ะ
มื้อนี้รับบทหยังครับมื้อนี้
เป็น วิสงะ
วิสงะห้อยปูนเนาะ
ปูนห้อยปูน
ในยามฝนตกนะครับ เราก็ มีอะไรอร่อยอร่อยกิน <laughs> ฝนตกนะครับ เข้ากะได้บักม่วงกับแจว เตรียมมาพร้อม วันเหตุการณ์เกิดยังขึ้นครับ
ฝนตกค่ะ เรารุ่น <laughs> เอาไหม
เมื่อวานเหตุการณ์เกิดยังขึ้นครับ
ฮะ
เหตุการณ์เกิดจังอีหยังขึ้นวะ
อันว่าหันว่าลงสิลงไปอันครึ่งเสื้อ
กันเลย
ฝนตก แล่นขึ้นเทียงหน้าเลยเอา
โอ้ยห้องมันหนักสู่ครับน้องน้องบอต่อห้องขามเลยเนาะ
เบี้ยไม่นี่เฮ็ดละโงกออกสิพาไป
ลุยหลดมาที่กับลุยตัวนั้น
ย่างจะของ เกด พากันแบกกระเป๋าลงมาหยังเอ้าเราก็ย่างกลับมาให้มันจืดอีกโอ้
เหตุการณ์หลังฝนตกนะครับ ก็เลยเป็นจืดๆจักหน่อย
ซ้ำนี่ล่ะอันของ เอาเสานั่นล่มแล้ว